สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของสงครามรัสเซียยูเครนกันบ้างดีกว่านะครับผมหลังจากที่ข่าวของสงครามนี้เนี่ยค่อนข้างจะเงียบไปนานเลยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงอัปเดตกันให้ว่าในครึ่งปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยนับตั้งแต่สักช่วงประมาณเมษาละกันที่เป็นช่วงหลังจากที่รัสเซียเนี่ยได้ปลดปล่อยภูมิภาคเคิร์สจากการบุกเข้าไปของยูเครนได้สำเร็จ แล้วจากนั้นเนี่ยสถานการณ์มันก็ดูจะเงียบๆลงมา แล้วก็ไม่ได้มีข่าวอัปเดตอะไรมาเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าในช่วงครึ่งปีหลังมาจนถึงปลายปีนี้เลยเนี่ยเฮ้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ทำไมมันถึงเงียบๆไปมันเกิดอะไรขึ้นรัสเซียนั้นบุกไม่เข้าเลยอย่างนั้นหรอไม่เห็นมีข่าวเลยว่ารัสเซียเนี่ยจะบุกอะไรได้เพิ่มหรือว่าจะสามารถไปแบบยึดดินแดนอะไรตรงไหนมาได้มันดูจะเงียบกริบไปเลยนะครับมาวันนี้แหละเรามาอัปเดตกันณตอนนี้เองเนี่ยถ้านับจากวันที่รัสเซียนั้นเริ่มปฏิบัติการพิเศษทางการทหารก็กินเวลามากว่า3ปีครึ่งแล้วนะครับก็ประมาณ3ปี7เดือนแล้วนะครับผมถามว่าณตอนนี้เองเนี่ยสงครามมันใกล้จะจบหรือยังคำตอบนะตอบแบบตรงๆก็คือไม่มีใครรู้ครับแต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็มีเส้นของตัวเองแล้วว่าเราจะอยากจบสงครามเมื่อไหร่เราจะอยากจบสงครามเมื่อเราได้บรรลุอะไรมาบ้างไอการที่จะจบสงครามได้เนี่ยก็คือเส้นของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันต้องมาบรรจบกันต้องมีฝั่งใดหนึ่งยอมอะไรออกไปบ้างอีกฝั่งก็ต้องยอมอะไรออกไปบ้างก็คือพูดง่ายๆต้องมาเจอกันตรงกลางแต่ทว่านะตอนนี้ทั้งสองฝ่ายดูจะยังหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได้นะครับแล้วก็มีความพยายามในการจะหาตรงกลางตรงนั้นเนี่ยมานานแล้วด้วยนะครับผมมันก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จสักทีเพราะฉะนั้นเองเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์จะมาหรืออะไรจะมาก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรว่าสงครามนั้นใกล้จะจบเลยนะครับผมโดนัลด์ทรัมป์จะขู่เนี่ยทางรัสเซียก็ขู่กลับมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเองมันก็เลยทำให้สงครามเนี่ยยังคงยืดเยื้อต่อไปและไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่หรือมีวี่แววจะจบลงยังไงความพยายามพอมีแล้วแต่วี่แววที่จะจบลงจริงเนี่ยยังไม่ได้เห็นออกมาเป็นรูปธรรมมากนะ แล้วมีการบุกอะไรเพิ่มเติมไหมนับตั้งแต่ในการที่ปลดปล่อยเคิร์สออกมาได้จากที่ยูเครนนั้นทำการโจมตีแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็ยึดพื้นที่ได้เยอะพอสมควรเลยแล้วรัสเซียเนี่ยก็ขับไล่ยูเครนออกมาได้สำเร็จในช่วงเดือนมีนาจากนั้นเองนะครับการรบเนี่ยก็เรียกได้ว่าถือได้ว่าอยู่ในสถานะ stalemate นะก็คือไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่รัสเซียเนี่ยก็ยังลุกคืบเข้ามาได้ทีละนิดทีละนิดนะครับผมนับตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นมาเนี่ย รัสเซียคาดการณ์ว่าได้ยึดพื้นที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ 3,500 ตารางกิโลเมตรนะครับผมบางสื่อเนี่ยก็ประเมินเอาไว้ว่าราวๆ 2,000 กว่า หรือประเมินแบบเยอะหน่อยอาจจะราวๆ 5,000 แต่เอาเลขกลางๆเนี่ยก็ประมาณ 3,500 ตารางกิโลเมตรยึดหมู่บ้านมาได้ราวๆ 149 หมู่บ้านนะครับผมก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าแนวรบเนี่ยมันยาวมากนะครับผมไอ้ยึดมาได้ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราดูในแผนที่ภาพรวมใหญ่ๆเราจะแทบไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรมากเลยแล้วก็ไอการยึดตรงนี้เนี่ยมันก็จะเน้นไปที่ภูมิภาคโดเนสส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่าเป็นภูมิภาคที่ยูเครนเนี่ยยังคงควบคุมพื้นที่ได้เยอะอยู่ตรงนี้เองเนี่ยก็มีการสู้กันหลักๆอะไรอยู่ตรงนั้นซะเยอะนะครับผมโดยสมรภูมิที่เป็นแบบที่หมายตาของรัสเซียเลยเนี่ยก็คือโพครอฟครับแต่โพครอฟเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ตกไปอยู่ในมือของรัสเซียนะมีการป้องกันอย่างเข้มแข็งแล้วก็การสนับสนุนจากชาติตะวันตกไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรืออเมริกาที่ยังคงมีเข้ามาในยูเครนอยู่เรื่อยๆนะครับผมโดยยุโรปเนี่ยสนับสนุนมาเยอะมากๆนะครับก็ทำให้ยูเครนเนี่ยยังยันเอาไว้ได้แล้วพอยันเอาไว้ได้เนี่ยมันก็ทำให้การบุกมันทำยากขึ้นและรัสเซียนั้นก็เจอกับปัญหามากมายเลยทำให้การบุกของพวกเขาเนี่ยช้าลงแล้วก็ทำได้ยากมากขึ้นรวมไปถึงการจะทำอะไรเนี่ยมันต้องคิดถึงความคุ้มค่าด้วยนะครับเรามาดูกันว่ารัสเซียเจอปัญหาอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับผมสมรภูมิรบด้วยเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้รถถังหรือไม่ได้ใช้กำลังพลจำนวนมากเข้าไปละมันเสียคนเปล่าๆแล้วก็คนเองเนี่ยถ้าเสียไปก็เติมคืนได้ยากนะครับไม่ได้หามาได้ตลอดถูกไหมมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยุ่งยากสงครามยุคปัจจุบันเนี่ยใช้โดรนใช้ missile อะไรกันซะส่วนใหญ่ก็เลยทำให้การยึดไอ้พื้นที่ที่เป็นแบบการยึดแบบทาง physical เนี่ยทำได้ยากขึ้นนะครับ2นะครับผมรัสเซียเองเนี่ยก็รบมานานแล้วด้วยนะครับก็เลยทำให้ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจเองหรือว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรมเองก็ได้รับผลกระทบก็ทำให้มันต้องชะลอกักจังหวะเอาไว้หน่อย รวมไปถึงทรัพยากรที่สร้างมาเนี่ย มันก็ต้องโยกไปทางการทหารเยอะถูกป่ะแต่ต่อให้โยกไปทางการทหารเยอะแล้วอ่ะก็ใช่ว่าจะสร้างได้พอในทุกยุทโธปกรณ์มันก็ทำให้บางอย่างเสียไปแล้วอาจจะเติมได้ยากก็ทำให้มันต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับผมนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับในการบุกพื้นที่ที่ยิ่งวันยิ่งมีการป้องกันมากขึ้นยิ่งมีการป้องกันมากขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งไม่คุ้มนะครับผมเรียกได้ว่าเป็น diminishing return ครับก็คือเราต้องใช้กำลังมากขึ้นกับผลลัพธ์ที่มันน้อยลงเนี่ย มันก็เลยทำให้การบุกอ่ะไม่ได้แบบถูก intensify ไม่ได้ถูกทำให้มันรุนแรงขึ้นก็เหมือนรักษาพื้นที่เอาไว้แล้วก็มีการบุกเข้าไปอย่างรอบคอบมันก็คือค่อยๆบุกอ่ะจุดไหนเปิดมันก็ค่อยเข้าไปแต่ไม่ใช่แบบบ้าถาโถมบุ้ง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 เข้าไปละก็คือไม่ได้เน้นความเร็วไม่ต้องรีบอะไรละเน้นให้มันสูญเสียน้อยเน้นความคุ้มค่า ได้ทีละนิดทีละนิดยังดีกว่าได้ตุ้มหนึ่งเยอะเลยแต่สูญเสียไปเยอะมากอารมณ์แบบได้1แต่เสียไป3อย่างเงี้ยอันเนี้ยบุกทีละน้อยทีละน้อยได้1อาจจะเสีย1หรือได้1อาจจะเสียแค่ 1.5 มันก็เลยเป็นสิ่งที่คุ้มกว่าสำหรับรัสเซียซึ่งทางยูเครนเองเนี่ยผมคิดว่าในการป้องกันแบบนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการป้องกันที่ ส่งประโยชน์ต่อพวกเขามากอ่ะก็คือทำให้พวกเขาเนี่ยยังคงอยู่ในสงครามได้ยังคงสามารถยืนหยัดข้อตกลงในโต๊ะเจรจาได้ด้วยนะครับผมก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมรัสเซียเนี่ยมันถึงช้าลงนะครับอันนี้ก็คือหลักๆเลยก็คือทางเศรษฐกิจเองแล้วก็การป้องกันที่มากขึ้นแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงทางด้านการรบด้วยเทคโนโลยีต่างๆใหม่ๆที่มันเข้ามาตรงนี้ก็ทำให้รัสเซียช้าลงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงปลายปีโดยเฉพาะเลยเนี่ยอากาศก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันด้วยอากาศที่แย่พื้นผิวที่แย่เนี่ยก็ทำให้การบุกทำได้ยากเลยไม่ได้มีการทำการ large scale operation หรือว่าการบุกใหญ่ๆเกิดขึ้นเลยนะครับตอนนี้ถ้าเราไปดูกันนะก็จะมีการบุกเป็นแบบการบุกเล็กๆน้อยๆการต่อสู้ตามหมู่บ้านต่างๆยึดทีละหมู่บ้านทีละหมู่บ้านเลยแบบ เรียกได้ว่าเอาทีละหมู่บ้านอย่างนั้นอ่ะมันต้องไปช้าแบบนั้นมันถึงจะไปได้คุ้มค่าไม่อย่างนั้นอ่ะยังไงก็ไม่คุ้มครับยังไงก็เสียเยอะกว่าเยอะหลายเท่าไอการแบบเนี้ยหลายๆคนอาจจะบอกว่ายูเครนอาจจะยังอยู่ในโต๊ะเจรจาได้นานแต่ในทางกลับกันรัสเซียเนี่ยก็ยิ่งค่อยๆได้เปรียบมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับผมจากการที่ว่ามันเหมือนน้ำซึมบ่อทรายอ่ะมันค่อยๆบุกค่อยๆยึดเข้าไปแล้วยิ่งการบุกเข้าไปอ่ะถึงแม้ว่าการป้องกันมันจะแน่นขึ้นในบางจุดเช่นโพคอฟอะเนาะแต่ในหมู่บ้านอื่นๆเนี่ยการป้องกันมันก็เท่าเดิม แต่รัสเซียบุกเก่งขึ้นครับก็เลยทำให้มันมีการยึดหมู่บ้านเข้ามาในหลายๆส่วนเนี่ยเห็นกันอยู่เรื่อยๆเหมือนกันโดยรวมแล้วถามว่ารัสเซียได้เปรียบไหมก็ต้องตอบว่ารัสเซียก็ไม่ได้กุมความได้เปรียบอะไรได้ในช่วงครึ่งปีหลังที่ผ่านมานะครับผมยูเครนได้เปรียบอะไรไหมอาจจะเรียกได้ว่าป้องกันได้ดีแต่ถามว่ามันได้เปรียบอะมันก็ยังไม่ได้เปรียบเพราะว่ามีแต่เสียพื้นที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไอ้เคิร์ฟที่บุกไปก็ถูกตีแตกหมดเลยถูกป่ะ ยูเครนก็เสียเหมือนกันแต่ยังยืนได้ดีเหมือนแบบโดนต่อยมาเนี่ยแต่ยังไม่ได้แบบน็อกล้มไปเลยยังตั้งท่ายืนสู้ต่อได้รัสเซียเองเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วแต่ยังต่อยได้อยู่แต่แบบจากหมัดฮุกอะกลายเป็นหมัดแย็บแทนอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็สงครามหลายๆจุดเนี่ยมันก็เน้นไปที่การยิง missile อะไรแทนแล้วก็บอกเลยว่าตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจยิ่งกว่าการบุกภาคพื้นดินเพราะว่ารัสเซียเนี่ยยิง missile ยิง missile มาเรื่อยถูกแพทริออตยิงตกยิงตกไปจำนวนมากเหมือนกันถูกไหมทีเนี้ยมันก็ต้องเรียนรู้ปรับแท็กติกอันนี้เป็นข้อดีที่เรียกได้ว่าดีจากทั้งยูเครนแล้วก็ทางรัสเซียเลยแล้วกันได้บวกทั้งคู่ก็คือยูเครนเนี่ยมีข้อดียังไงข้อดีก็คือมีแพทริออตมาขึ้นเรื่อยๆถูกป่ะมีการเอากระสุนมีการเอาระบบแพทริออตอะไรมาให้ ยูเครนก็ได้ยิง missile รัสเซียเนี่ยตกไปเยอะแล้ว missile รัสเซียก็แพงมากๆเหมือนกันยิงไปตกเนี่ยรัสเซียก็เสียทรัพยากรจำนวนมากแต่ในขณะเดียวกันรัสเซียก็เรียนรู้ครับไอการเรียนรู้ระบบแพทริออตเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อรัสเซียมากๆถึงแม้ว่าจะยิงไปตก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 เนี่ยแต่อย่าลืมว่าแพทริออตเนี่ย ถือได้ว่าเป็น gold standard ของฝั่งตะวันตกเลย ในการที่จะเป็นระบบป้องกันขีปนาวุธ missile ต่างๆ Air Defense เนี่ย Patriot เนี่ยโอ้โหเป็นระบบที่แพงมาก แล้วก็เป็นแบบ gold standard คือเป็นระบบยอดเยี่ยมเลย ทีเนี้ยพอรัสเซียได้เรียนรู้มันไปอ่ะ รัสเซียอาจจะเอาความรู้ตรงนี้ไปแชร์ต่อให้กับ ทางฝั่งของพันธมิตรรัสเซียที่ไม่ได้อยู่ข้างเดียวกับตะวันตก และสามารถหาทางเจาะ Patriot ได้ ล่าสุดรัสเซียก็หาทางเจาะได้มากขึ้นเรื่อยๆ สามารถรู้ trick ที่จะทำให้เฮ้ยเราเล็ดลอดผ่าน Patriot ไปได้ เรารู้ว่าจุดอ่อนมาอยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็เป็นข้อบวกของรัสเซียเหมือนกันนะครับผมข้อเสียเนี่ยอาจจะตกอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าของระบบซะมากกว่านะครับผมแต่ว่าคือมันก็ทั้ง win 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 แล้วก็ lose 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 ด้วยในเวลาเดียวกันนะคือรัสเซียบอกว่าได้ความรู้มาแต่ก็เสียเงินจำนวนมาก ยูเครนยังคงอยู่ได้ ยูเครนไม่ค่อยเสียอะไรได้ Patriot มาก็ได้มาฟรี อเมริกาเนี่ยได้ผ่านทรัพยากรรัสเซีย แต่ว่าก็ต้องแลกมากับระบบ Patriot ที่จะถูกเปิดเผยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ราคาของการ ผลิตพวกขีปนาวุธต่างๆ เพราะว่าขีปนาวุธ Patriot เนี่ยมันก็แพงมากเหมือนกันนะครับผม โดยรวมเนี่ยมันก็เป็นทั้งสงครามระดับแบบระดับของประเทศ แล้วก็เป็นสงครามระดับของมหาอำนาจเป็นในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ โดยรวมแล้วถ้าจะให้สรุปเนี่ยก็คือในครึ่งปีหลังที่ผ่านมา ยังไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย รัสเซียช้าลงด้วยความเหนื่อยของตัวเอง แล้วก็ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนไปนะครับผม แต่หลักๆเนี่ยก็มาจากความเหนื่อยของตัวเองนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรม ด้านเศรษฐกิจ ด้านจำนวนคน แล้วก็ความคุ้มค่า แล้วก็มีการเปลี่ยนแท็กติกอะไรใหม่ ๆ อยู่ ถามว่ายูเครนทำไงต่อ ยูเครนก็คงทำได้แต่ยัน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 อย่างเงี้ยต่อไป คือเหมือนเป็นนักมวยที่เป็นมวยรองอะถูกต่อยมาต้องยืนให้ได้ อย่าให้ล้ม รัสเซียก็คือต่อยให้ได้ อย่าให้เหนื่อยนะครับผม มันคือเกมคนหนึ่งเนี่ย ต้องอย่าให้เหนื่อย อีกคนหนึ่งต้องอย่าให้ล้ม เกมมันเป็นแบบนี้นะตอนนี้นะครับ แต่ในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม จะมีเซอร์ไพรส์อะไรที่รอเราอยู่ในวันข้างหน้า ก็คงต้องรอดูกัน แต่ณวันนี้ผมคิดว่าภาพหลาย ๆ คนที่เขามองอ่ะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นแค่ภาพที่มองความจริงอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น เขาบอกว่าเหมือนสู้กันไปเนี่ยรอวันจบสงครามแล้วนะครับ แต่รัสเซียก็ยังบุกเรื่อยๆนะครับผมก็อย่างที่บอกว่ายึดมาได้เพิ่มอีกราวๆ150 หมู่บ้าน พื้นที่ที่ยึดเข้ามาได้เนี่ยก็ราวๆ 3,000 ตารางกิโลเมตร อาจจะยังไม่ได้เป็นพื้นที่ที่เยอะอะไรมาก แต่มันมาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้ววันใดเนี่ยแน่นอนแหละมันมีช่วงที่ ยูเครนพลาด ถ้าพลาดเยอะอาจจะเสียเยอะกว่านี้นะครับผมอาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็นหลัก 5,000 7,000 อะไรแบบนี้ ก็ว่าไปแต่อาจจะยากเพราะว่าตอนนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะนิ่งเงียบอยู่ในหลายๆสมรภูมิมีการสู้รบกันนิดหน่อย แต่ไม่ได้มีการแบบ concentrate รวมกำลังเป็นกองทัพใหญ่เข้าไปบุกตีอะไรแต่อย่างใดและนี่ก็คืออัปเดตนะครับผมของช่วงปลายปี แล้วก็ช่วงในกลางปีเลยแหละตั้งแต่หลังจากที่ ปลดปล่อยภูมิภาคเคิร์สได้ช่วงเดือนมีนาเนี่ยก็ตีซะว่าเป็นเมษาถึงตอนนี้สถานการณ์ในสงครามรัสเซียยูเครนเป็นยังไงก็นำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ